ผมศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัยเทียนถาวร อธิการบดีสถาบันราชนกสำหรับวันนี้จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของโครงการผลิตแพทย์ทีมนวัตกรรมสุขภาพ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระพันปีหลวง 91 พรรษาในวันนี้นะครับสำหรับโครงการนี้เป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะแก้ปัญหาของประเทศชาติ โดยเฉพาะในส่วนที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งก็คือการดูแลปฐมภูมิสำหรับโครงการนี้เนี่ยเราได้เสนอเข้าครม.เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา เราได้รับงบประมาณ 37,234 ล้านบาท และเป็นโครงการเข้าหมอ ซึ่งใน 9 หมอเนี่ยก็ประกอบด้วยแพทย์พยาบาลเภสัชทันตะ สาธารณสุขฉุกเฉินการแพทย์แพทย์แผนไทย แล้วก็ผู้ช่วยพยาบาล แล้วก็ผู้ช่วยสาธารณสุขเป็นโครงการที่เราผลิต 9 หมอเนี่ยประมาณปีละ 6,200 คน ในแผน 10 ปีตั้งแต่ปี 68 จนกระทั่งปี 77 เนี่ยก็จะประมาณ 62,000 คน ก็อยากจะเรียนน้องๆทุกคนว่าการผลิตครั้งนี้เนี่ยเป็นการช่วยการพัฒนาประเทศชาติในระดับรากหญ้า ถึงเวลาแล้วที่จะต้องรณรงค์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพในการสร้างน้ำซ่อมสถาบันราชนกเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยของกระทรวง เราก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องผลิตเพื่อตอบสนองต่อพรบ 2562 ที่ผ่านมาเพื่อเป็นมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ด้านสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขสำหรับโครงการเก้าหมอในปี 2568 เนี่ยเป็นปีที่เราพิเศษที่จะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สมเด็จพระพันปีหลวงจะเน้นที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติทั่วประเทศ 92 แห่งในปี 2568 เป็นโครงการในปีแรกของเราอาศัยกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้ให้ความเห็นชอบในความร่วมมือซึ่งกันและกัน โดยที่เราจะใช้ของโครงการ CPIRD ก่อนสำหรับในการผลิตในปีแรกที่เราเฉลิมพระเกียรติเป็นการพัฒนาต้นแบบบริการปฐมภูมิที่เราจะให้แต่ละศูนย์แพทย์สอนแต่ละแห่งเนี่ยเป็นต้นแบบในการที่พัฒนาในแต่ละจังหวัดในสถานีอนามัยหรือพสตต่อไป ในส่วนที่เราจะพูดในวันนี้ก็คือโครงการผลิตแพทย์เพื่อความสอดคล้องของการบริการปฐมภูมิหรือเวชศาสตร์ครอบครัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 258 วงเล็บ 5 และก็มาตรา 55 จำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องการที่จะผลิตเป็นบัณฑิตคืนถิ่นและรักบ้านเกิด mindset ของเราเนี่ยก็ต้องการน้องๆที่มีถิ่นกำเนิดที่อยู่ในแต่ละอำเภอที่จะไปอยู่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติในแต่ละจังหวัดของประเทศไทยสำหรับโครงการ CPIRD เนี่ยที่ได้ทราบจากท่านปลัดกระทรวงว่าเรามีทั้งหมด 41 แห่ง เราต้องการ 1 จังหวัด 1 หมอไปช่วยในการที่จะ occupy ในแต่ละพื้นที่ในของแต่ละจังหวัด 77 จังหวัด ซึ่งมี 92 แห่ง โครงการนี้เป็นโครงการที่เรามี privilege ประมาณ 3-4 ประการ ประการที่ 1 ก็คือนักศึกษาแสดงความจำนงมีความรักบ้านเกิดจะกลับไปอยู่ที่ อำเภอหรือรพช.นั้นและเป็นที่ตั้งของสถานีเฉลิมพระเกียรติเราก็จะให้ในเรื่องของการยกเว้นค่าธรรมเนียมตลอดการศึกษาทั้ง 6 ปีสองก็คือเราต้องการที่จะผลิตบัณฑิตของเราที่จบ MD แล้วเนี่ยให้มี mindset ในเรื่องของการบริหารการบริการวิชาการ และก็ตลอดตนในเรื่องของการวิจัยนวัตกรรมต่างๆ เราได้มีหลักสูตร Master Degree ก็คือปริญญาโทควบคู่ไปกับการเรียน MD ของเราในภายใน 6 ปีน้องๆทุกคนก็จะได้ 2 ปริญญาก็คือ MD กับ MPH ในเรื่องของการจัดการองค์กรสุขภาพนะครับ3ก็คือเราดำเนินการตามมาตรา 258วงเล็บ5กับมาตรา 55 เนี่ยการหารือกับทางกพ.นะครับในการที่จะให้น้องๆทุกคนเนี่ยมีอายุราชการตั้งแต่แรกเข้า ซึ่งขณะนี้เราอยู่ในระหว่างการประสานงานมีความเป็นไปได้สูง น้องๆทุกคนที่จบแล้วเนี่ยเราได้ให้ปริญญาชีวิตก็คือเกียรติบัตรลูกกตัญญูให้กับทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็น privilege ที่เราจะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องครับก็อยากจะเรียนน้องๆทุกท่านได้ทราบว่าอันนี้เป็นโครงการแรกของประเทศไทย หรือจะครั้งแรกของในโลกก็ได้นะครับ ที่เราเน้นในเรื่องของการให้นักศึกษาหรือลูกๆทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันในเชิงปริมาณและคุณภาพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตั้งประเด็นในการรับสมัครก็คือให้น้องสมัครแสดงความจำนงนะครับกับศูนย์แพทย์คลินิกของโรงพยาบาลแต่ละแห่งในจำนวน 41 แห่ง และเมื่อเรียนจบ 6 ปีแล้วเนี่ยก็จะไปปฏิบัติงานที่รพช.ซึ่งเป็นที่ตั้งของสอน.นะครับในการที่จะดูแลกำกับหลังจากที่เราเพิ่มพูนทักษะแล้วในปีที่ 2 ส่วนการรับสมัครดำเนินการในช่วงของพฤษภามิถุนาและกรกฎาเป็นต้นไปภายใน 3 เดือนนี้นะครับจะเรียนว่าอันนี้เป็นโครงการที่สร้างโอกาสให้ลูกทุกคนได้มีความกตัญญูต่อท้องถิ่นที่เราเกิด ซึ่งจะเป็นไปตามมอตโต้ที่เราทำเพื่อประเทศชาติ นั่นก็คือการผลิตบัณฑิตคืนถิ่นรักบ้านเกิด ขอทุกท่านโชคดีและก็เชิญชวนสมัครทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
มวลประชา เรารอบรู้เชี่ยวชาญมั่นในปัญญา